พามาดูดอกหญ้าค่ะ ดอกหญ้าสีชมพู สะท้อนแสงแดดสวยสวย เป็นหญ้านะคะ แต่ป้าชมก็ว่าสวย เขาสีชมพูไม่เหมือนหญ้าอื่นๆค่ะ หญ้าอื่นๆก็จะดอกสี ตุ่นๆสี น้ำตาลน้ำตาล สีเทาๆอย่างเงี้ย แต่หญ้านี้เขาดอกสีชมพู สวยเนาะ เห็นไหมคะ งามเลยแหละ คลิปสั้นๆค่ะ มาดูดอกหญ้าค่ะ สะท้อนแสงสวยสวย สวยไหมคะ